สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน TEMCA ซึ่งงาน TEMCA เนี้ยก็จัดอยู่ที่แอมบาสเดอร์จอมเทียมพัทยานั่นเอง ในงานนี้นะเขารวบรวมนะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะ เกี่ยวกับงานวิศวกรระบบเนี่ยมาอยู่ในงานนี้เลยนะคะ ซึ่ง Digital Focus เนี่ยก็มาจัดงานที่นี่เหมือนกันเลย เราจัดบูธด้วยนะ ซึ่งบูธเรานะคะอยู่ที่ บี ยี่สิบแปด นะ ซึ่งบูธเราหาง่ายมาก เอาจริงๆเดินเข้าไปในงานนะ เจอเวทีอยู่ซ้ายมือเลยบูธ Digital Focus เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอซ์พาเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้เราก็ถึงบูธ Digital Focus แล้วนะคะ เดี๋ยวไอซ์พาไปดูข้างในบูธกันว่า Digital Focus เนี่ยเขาเอาสินค้าอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ สี่ จี Mobile ดี วี อาร์ นะคะ หรือว่า Fleet Management นั่นเองนะคะ Digital Focus เนี่ยนะคะ ก็มีในเรื่องของ Fleet Management นะคะ มีในเรื่องของ Smart Transport นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีตั้งแต่กล้องจับพฤติกรรมคนขับนะคะ จนถึง Fleet Management ที่เป็นระบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ และใน Product ต่อไปนะคะ Digital Focus เนี่ยก็มีหุ่นยนต์มาโชว์ด้วย ซึ่งหุ่นยนต์ที่ Digital Focus เนี่ยทำตลาดอยู่นะคะ ก็เป็นแบรนด์ Kinon นั่นเอง ซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยทีเดียว และแบรนด์ Kinon นี้นะคะ เขามีหุ่นยนต์เนี่ยหลายรูปแบบเลยนะ สามารถเอาไปใช้ได้หลายงานเลยสำหรับใครนะคะที่ทำงานประเภทไหนอยู่เนี่ยเข้ามาปรึกษานะคะ ทีมงาน Digital Focus ได้เลย เพื่อที่เราเนี่ยจะแนะนำนะคะ ให้ใช้งานหุ่นยนต์เนี่ยได้ถูกต้องและก็ถูกประเภทกับงานนั้นๆของลูกค้าค่ะ แล้วใน Product ต่อมานะคะ นั่นก็คือ Smart Battery เอง ซึ่ง Smart Battery ตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานควบคู่กับแผงโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนเนี่ยเรามีการใช้งานไฟใช่ไหม เขาเนี่ยจะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้งาน ซึ่งมันดีมากๆเลย และ Product ต่อมานะคะของ Digital Focus นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย จอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ของเรานั่นเอง ซึ่งเรามีทั้ง outdoor และ indoor เลย มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เลย ลูกค้าท่านใดนะต้องการขนาดเท่าไหร่นะคะ ปรึกษา Digital Focus ได้เลย และ Product ต่อมานะคะของ Digital Focus รู้ไหมว่าเขาเอาอะไรมา เขายก Smart Parking อะมาไว้ที่บูธนี้เลย มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตู้ kiosk ที่ไว้ใช้สำหรับคิดตังค์นะคะ ชิ้นที่ สอง นี้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม้กั้นอัจฉริยะ ซึ่งไม้กั้นตัวนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับกล้อง เอ เอ็น พี อาร์ ซึ่งกล้อง เอ เอ็น พี อาร์ ก็คือกล้องที่ตรวจจับป้ายทะเบียนรถโดยเฉพาะเลยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นตัวนี้ก็ไฮไลท์เลย นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Killing Machine ตัวนี้นะ อัจฉริยะมาก ๆ เลย น้องเนี่ยสามารถ search หาป้ายทะเบียนรถ และสามารถรู้ได้เลยว่ารถเราเนี่ยจอดอยู่ชั้นไหนช่องไหน มันง่ายมาก ๆ เลย และ Product ต่อมานะคะของ Digital Focus นะคะ นั่นก็คือ Smart City นั่นเอง ชื่อ Smart City นะ จริงๆ แล้วเนี่ยมีหลายแบบหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มี solution ที่อยากได้นะ สามารถนำ solution ของท่านเนี่ยที่อยากได้เข้ามาปรึกษาที่ Digital Focus ได้เลย ทางเราเนี่ยจะออกแบบและเสนอราคาพร้อมให้คำปรึกษากับท่านเลยค่ะ และ Digital Focus นะ ก็นำ Smart City ขนาดย่อมนะคะ มาให้ดูในบูธนี้กัน นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Panic Alarm นะ สามารถขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ แล้วกดตรงนี้เลย และแล้วก็ขอความช่วยเหลือเลย เสียงจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า Digital Focus เนี่ยเรามีนะคะ product หลายรูปแบบมาก ๆ เลย และมีหลาย solution ให้ท่านได้เลือกสรรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเข้ามาปรึกษาเข้ามาชมบูธของเราได้ อยู่ที่ บี ยี่สิบแปด นะคะทุกท่านอย่าลืมนะ บี ยี่สิบแปด ที่งาน TEMCA นะคะ ซึ่งจัดในวันที่ สิบแปด สิบเก้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ เรามาเจอกันที่งาน TEMCA ค่ะ บ๊ายบาย
นะคะแล้วก็เข้ากลุ่มเพื่อทดลอง